สวัสดีครับ สำหรับท่านที่รับชมช่องวิถีมานะ วันนี้ผมมานอกสถานที่นะครับ เราจะมาดูกันว่าการทำเกษตรผสมผสาน เราจะมีรายได้อย่างไรนะครับผม วันนี้ผมมาร้านพี่ที่รู้จักกันนะครับ เขาเปิดร้านขายต้นไม้นะครับ คือในการทำเกษตรผสมผสาน ถ้าเรามีต้นไม้อยู่แล้วนะครับ แล้วมีความรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืชนะครับ การตอนกิ่ง การปักชำ การเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะมีรายได้ได้ โดยการทำต้นพันธุ์นะครับ นี่ผมพามาดูนะครับ หลายๆอย่างในร้านนี้นะครับ เจ้าของร้าน เขาก็เพาะเองนะครับ ทุกอย่างขายได้นะครับ อันนี้เป็นอินทผลัม เดี๋ยวผมให้ดู ฝรั่งพี่เขาก็ตอนมาเอง อันนี้ก็มะกรูด ในสวนเราขายได้ทุกอย่าง มะม่วงก็ขายได้นะครับ คือถ้าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว มีต้นไม้อยู่แล้ว เราก็ต่อยอดขายได้ เราอาจจะขายหน้าบ้านหรือในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนน่าจะมี Facebook อย่างน้อยได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ถ้าเรารู้จักทำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เอาต้นกิ่งตอนนะครับ ตอนนี้เป็นเกาลัดไทยนะครับ ผมตอนแล้วก็มาฝากพี่เขาชำไว้ขายนะครับ เนี่ยครับ มีอะไรเราก็ฝึกทำกันดูนะครับ เพราะว่าการทำเกษตรผสมผสาน มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เหมือนกัน เพราะถ้าเรารอแต่ผลผลิตอย่างอื่น รอแต่ผล บางครั้งการเกษตรมันต้องพึ่งพาธรรมชาติมากเกินไป เราก็อาจจะเปลี่ยนมาทำต้นพันธุ์ได้ มีต้นอะไรก็ลองทำมันกันนะครับผม ลองดูว่าเราจะต่อยอดได้อย่างไร อันนี้ก็หน่อกล้วยนะครับ ขุดมาขายได้ ดูราคานะครับ กล้วยหอมอย่างนี้ก็ห้าสิบบาท กล้วยน้ำว้าก็มีนะครับ ตัวนี้พี่เขาชำใส่ไว้ในถุงแล้วนะครับ ต้นละห้าสิบบาท ก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ว่าคือมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการทำเกษตร มีต้นอะไรก็เอามาแยก เอามาขยาย แล้วก็เอามาขาย เป็นรายได้ในการทำเกษตรของเราสำหรับเพื่อนๆที่ทำอยู่แล้ว ก็ดีครับ เอามาแชร์กันนะครับ ข้อมูล เราจะได้พัฒนาวงการเกษตรผสมผสานของเรา ให้ทุกคนมีรายได้แล้วก็ทำเกษตรผสมผสานอย่างมีความสุข ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ การต่อยอดหารายได้จากการทำเกษตรผสมผสานโดยการขยายพันธุ์พืชที่เรามีในพื้นที่ ขอบคุณมากครับผม